สวัสดีครับยินดีเข้าสู่รายการ TangTNST นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำช่วงใหม่นะฮะชื่อช่วงว่า ตี พี พี ประจำสัปดาห์นะครับในเกม LINE Rangers นะครับผมนะซึ่งไม่มีอะไรลงคลิปนะฮะก็ LINE Rangers นะฮะประจำสัปดาห์ในการตี พี พี นะครับผมนะลีก พี พี เนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะแต่ว่าก็พอลงได้เนาะแต่ว่าก็ถามว่าตัวผมโหดไหมก็อยู่ระดับที่ไม่นะครับผมนะก็มีตัวที่ทับซ้อนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วตัวทำ damage ก็แทบจะไม่มีนะครับผมนะเราก็เล่นสายยื้อนะฮะสายยื้อเอาบินไปตีบ้านเขานะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ทองหนึ่งนะครับผมนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะแค่นี้จะโชว์เหรอ มั้ง นะอ้าวก็มีคนตีก็อยู่พวกอยู่สูงๆนะฮะมาตี ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาโอเค รอบแรกนะฮะเราก็เจอของดีแล้วนะฮะเจอนี่กับนี่นะฮะแล้วก็ตัวที่ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญน่าจะเป็นตัวนี้นะธาตุไฟแต่ไม่เป็นไรครับเรามีเอ่อนี่แล้วนะฮะสลามนะครับผมนะเป็นธาตุน้ำก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าธาตุน้ำก็สามารถยื้อได้เนาะ กันได้เอ่ย โอเค เปิดมานะครับโซนิก buff นะครับผมนะทำไมหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอาโซนิกมาทำไมผมเอาโซนิกมา buff วิ่งนะครับผมนะ โอเคตัวบินไม่น่ามีก็โอเค ตัวกันบินมีไหมไม่มีนะครับผมนะโอเคถ้างั้นจะใช้บินนะฮะอย่าเพิ่งใช้น้ำแข็งละกันเพราะว่ายังยื้อได้อยู่ โอเค ลุยโลด เอาตัวบินไปตีครับผมไปตีบ้านเขานะฮะเพราะว่าตัวเขาไม่มีตัวกันบิน เจมนี่น่าจะเป็นตัวป่วนเลยนะครับเพราะว่าเจมเนี่ยมัน เจมมันเป็นตัวป่วนป่วนมากเลยนะเจมตัวเนี้ยเออเป็นตัวโคตรป่วน แล้วก็ให้อ้าวตายเหรออ๋อยังไม่ตายเจอพันอีกโอเค ยังยื้อได้มั้ง อ่ายื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ ถ้ายื้อไม่ได้ก็พัดครับผม โอเค ต้องกดวิสัยรัวๆเนี่ยเวลาเล่นโอเค บ้าจะแตกยัง บ้าจะแตกแล้ว อีกนิดเดียว นี่เรียบร้อยแตกครับผม โอ้โห คือเกียร์เขาค่อนข้างที่จะแน่นนะมั้งนะ ลองดูลองดูเกียร์เขาแน่นหรือเปล่า อืมก็อยู่ระดับหนึ่งนะตัวโหดระดับหนึ่งคือไม่ใช่โหดเพราะอะไรหรอกโหดตัวนี้แหละเออ แต่ตัวผมก็ไม่ได้แบบ full option ขนาดนั้นตัวผมก็ยังแบบขัดขัดอยู่เนาะยังมีตัวที่แบบขาดอยู่อะเออ เช่นตัวทำ damage เอยตัวนั้นเอยอะไรประมาณเนี้ยหลายๆอย่างนะตัวติด stun ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเกลือเกินนะเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม LINE Rangers ทำกับฉันอย่างเงี้ย อืมมา buff ต่อไปครับผม ตอนนี้ เออเชมเปญถามว่าใช้ได้อยู่ไหมในเอ่อ patch นี้หรือว่าในปีนี้นะครับผมนะเชมเปญยังใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่าจะใช้ไม่ได้ตอนลีกเอ่อลีกเพชรเพชรหนึ่งอ่ะเออแถวแถวเพชรหนึ่งนะครับเพราะว่า ก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะตัวเขาเนี่ย คือตัวก็มี damage ที่ดีนะแต่ว่า ยังมีข้อเสียอยู่เนาะ ข้อเสียเนี่ยก็คือเช่นตัวเนี่ยยื้อไม่ได้เลย แล้วก็แบบอัตราการหลบหลีกนี่ก็ไม่แทบจะไม่มีเลยนะ อ่า อัตราการหลบหลีกแล้วก็อื่นๆมากมายนะฮะ เลือดก็ หายเยอะนะครับผมนะ แล้วก็ ถ้าโดน skill ทีก็คือตายนะครับ อ่า เจอทีมนี้หน่อยครับ ทีมนี้มีตัวก๊อปสองครับ ถามว่ากลัวไหมก็นิดๆนะครับผมนะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้จัดการไทกะได้เนาะ แต่ว่าก็อย่าไปกินกลัวนะครับ อ่าฮะ ต่อไปเลย บัฟครับ ตารุมะเปิดครับผม สวยเปิดสวยมากตารุมะ โอเค เอาตัวก๊อปมานะฮะ เอาไว้ทีมสองนะตัวก๊อป เพราะว่าเราเอายื้อทีมหนึ่ง โอเค ผ่านแล้วนะครับ เอาน้ำแข็งใส่ผมต้องใช้นี้ละ โอเค โอ้ รอบนี้น่าจะ easy ครับ เพราะว่าตัวเขาอ่อนมาก เรียบร้อยตายครับผม เอ เรียบร้อย แตกไป สวย อ่ะ คนต่อไปเลยครับ คนต่อไป โอ้ เจออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ โอ้โห สุดจริงครับผมนะ ไม่น่าไหวมั้ง ไม่ลองไม่รู้ครับผมนะ แต่ว่าที่เราไม่น่าไหวจริงๆก็น่าจะเป็นตัวก๊อปนะฮะ เพราะว่าก๊อปมันออกมาเยอะ ซึ่งเราจะต้องเอาธาตุใบไม้ในการในการฆ่านะฮะ ซึ่งไทกะนะครับผมนะ ไทกะเดี๋ยวผมจะอัพนะฮะ เดี๋ยวค่อยอัพทีหลัง เพราะว่ากบไม่มี โอเค อ่า มาปุ๊บเล่นเลยนะ เล่นใหญ่มาก เอาตัวการบินก่อนฮะ ตัวการบินตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก นั่นว่าละก๊อป คือบอทนี้มันเล่นยังไงก็ไม่รู้นะ เล่นอย่างโหดอะบอทเนี่ย เออ โอ้โห คือไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าตัวผมก็ไม่แทบจะไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆ ถ้าตัวดีก็ประมาณนี้แหละ โอ้โห อืม ให้ตายเถอะเควิน โอ้ ตอนนี้เขาพัดแล้วใช่ไหม โอเค เราพัดกลับเลย อ้าว เขายังไม่พัดเหรอ คิดว่าพัดไปแล้ว น้ำแข็งแช่ก่อนเลย คิดว่าเขาพัดละ เราก็ไม่รู้ว่า เออ เขาพัดแล้วอะ โอเค แตกครับผม แหมคิดว่าจะเก็บโล่ไว้ โอ้คนนี้ก็โหดนะคือไม่ใช่โหดหรอกตัวเขาดีเฉยๆนะครับ อ่าตัวเขาดีอุปกรณ์เกียร์เขาก็ ถือว่าอยู่ระดับที่ดีนะครับผมนะไม่ได้ห่วยมากนะก็ยังมีอุปกรณ์ประมาณแบบเจ็ดดาวนะครับผมนะ เอาสำหรับผมนี่อุปกรณ์หกดาวล้วนเลยนะครับผมนะเจ็ดดาวถามว่ามีไหมก็มีนะโอ้ทีมนี้นะครับโอ้ขึ้นได้ยังไงเนี่ยสงสัยก็คงจะ ก็ได้อยู่อะ ก็ยังพอขึ้นได้แต่ถ้าขึ้นเพชรไม่น่าไหวนะครับเพราะว่าเจอเขาตีนะฮะเพราะว่าเวลเพชรนี่เยอะมาก ปล่อยมูลบุริยาแล้วก็ตัวนี้ไปอีกเซตหนึ่งเอามายื้อก่อนเอามายื้อก่อน โอเค คือตัวผมก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแล้วก็เกียร์ผมก็ไม่ได้แบบว่า full option ขนาดนั้นไงเออคือผมก็ลุ้นเกียร์แล้วผมลุ้นทุกอย่างแล้วคือแบบเกลือมากอะเกลือจนแบบน่าเกลียดอะคือแบบอยากจะให้แบบผู้พัฒนาเกมมันแบบว่าแบบให้ผมเถอะนะขอร้องให้อุปกรณ์เจ็ดดาวให้ผมเถอะเพราะว่าดูดิสุ่มแต่ละครั้งอ่าย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลยโอ้โหโคตรจะเกลือเกลือแบบแม่งไม่รู้จะเกลือไปไหนแล้วนะฮะ โอเคอันต่อไปมีตัวกอบนะครับแล้วก็มีตัวบินธาตุใบไม้นะอ่าตัวบินเนี่ยน่าจะรำคาญหน่อยเพราะว่าตัวบินน่าจะออกไวนะต่อไปก็จะเป็นธาตุใบไม้ใบไม้ก็สามารถทำลายได้เอ่อ น่าจะทำลายกองหน้าได้นะครับเพราะว่ากองหน้าผมมีโซนิกกับสลามนะครับสลามก็เป็นธาตุน้ำนะ ก็น่าจะได้เนาะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว จะกดคูณสองหน่อย โอเคเปิดไป อ้าวโดน stun เฉยเลยครับ หูเหมาะมาก stun เหมาะมาก stun รอบนี้คือเราเสียเปรียบเลยนะใครเปิดก่อนได้เปรียบอะ โอ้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 ตาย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 แล้วครับ เห็นไหมเขาฉี่แล้วฉี่แล้ว ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิด เราต้องรีบจบไวครับเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไวอ้าวกดพายุก่อนนะครับผมนะรอให้ตัวบินมานะ รอให้ตัวดองเยอะๆก่อนนะฮะแล้วก็อัพแร่นะครับ โอเครอครับรออัพแร่หนึ่ง นะฮะแล้วก็เปลี่ยน โอเคมาแล้วตัวบินมาแล้วพัดเลยครับ เนี่ยอ่าเขาแช่น้ำแข็งแล้วเราก็แช่เลยครับโอเค เอลไฟเยอร์ตามนะครับผมชนะเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห คือตัวผมไม่มีตัวทำ damage นะครับผมนะตัวตีนะครับไม่มีเลย โอเคเราอยู่เพชรนะฮะเพชรเพชรสามนะอ่าเราขออนุญาต เก็บก่อน โอเคเราเจอทีมนี้นะทีมนี้เราน่าจะไหวมั้งนะครับเพราะว่าตัวอมตะแทบจะไม่มีเลยนะมีแค่ตัวนี้นะฮะน่าจะชนะได้นะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะมูลบุริยางสามารถยื้อได้เนาะก็เราก็แค่ระวังมูลบุริยางกับ อ โทนี่ไอ้นั่นแหละครับผมโทนี่ที่ เป็นตัวตลกนะต้องระวังสองตัวแล้วก็ระวังวิไซนะครับผมนะอ่าอมตะพอดีนะฮะ ตัวค่อนข้างที่จะออกค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แถม เอ่อเวลเขาเยอะด้วยแร่เขาน่าจะเร็วนะครับผมนะน่าจะ ห้าหก วินะฮะ ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากถึงตัวเขาคงจะแบบไม่ฟูลนะฮะ option แต่ว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะออกรัวมาก ซึ่งตอนนี้ผมไม่น่าไหวแล้วครับปล่อยก่อนปล่อยก่อน ต้องเน้นตัวบินครับต้องเน้นตัวบิน ตอนนี้พายุยังไม่พัดนะครับฝั่งเขายังไม่พัดซึ่งถ้าฝั่งเขาไม่พัดเราก็จะไม่พัดนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยเอลไฟเยอร์ก่อนเพื่อจะ stun ชาวบ้านชาวช่องนะเขาก็เอลไฟเยอร์มาหาเรานะฮะ โอเค ซึ่งมูลบุริยางมันก็ขัดมากนะฮะขัดใจชิบหายเลยนะฮะโอ้โห ตัวบินตีโอเคตัวบินนะฮะกำลังเข้าใกล้แล้วอ้าวตัวบินตายไหน ตัวตัวบินหายนะฮะโอเค ไม่รู้ตัวบินหายเพราะอะไรนะคือก็ตัวบินก็อยู่นี่เออแล้วอยู่ๆก็หายไปคืออะไรก็ไม่รู้โอเคตอนนี้เราก็ยื้อไว้ครับผม น้ำแข็งแช่เลยครับ เพื่อถ่วงเวลา โอเค เพื่อถ่วงเวลานะครับผมนะที่เหลือคือรอเลือดป้อมลดนะฮะแล้วก็ถ่วงเวลาเยอะๆครับผม โอ้โหแหลกมาก แหลกจริง แหลกจริงๆ โอ้โหเลือดป้อมนี่เท่าเท่าไหร่เนี่ย อ้าวตอนนี้คือแบบรอบตัดสินครับผม รอบตัดสินคือยังไงครับคือจะมีไฟฟ้าคือเกลียดพี่สายม่วงมากเลยอ่ะพี่สายม่วงคือแบบโอ้โหสนะสตันแม่งโคตรนานแรงก็แรงโอ้โห เร็วก็เร็วปัดโถ ดูตัวเขาครับนี่ตัวเขาคือแบบแล้วก็เกียร์ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเออเกียร์ก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่แค่แบบออกไวนะฮะอ่ะตัวเนี้ยที่ผมกลัวนะฮะเออ เป่าชีแบบโอ้โหตัวผมนี่แทบจะแบบลดพลังการโจมตีลดเลือดโอ้โหคือแบบ หายแซบอะแล้วก็เบาซุดเบาซุดนี่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญสำหรับนิดนึงนะครับผมนะสำหรับธาตุใบไม้ก็ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยแล้วก็มูลบุริยานะฮะ skill นี้คือมันออกมาเยอะแล้วก็แบบขัดเกินนะฮะขัดแร่เยอะเกินมากเลยนะครับผมนะ ประมาณกี่วิเนี่ยโอ้โห หกจุดห้า วินะฮะโอ้โหเลือด เลือดเยอะอยู่นะเออเลือดเยอะอยู่นะก็ไม่ได้น้อยนะ ที่เหลือก็ตามนี้ครับผมนะโอเคสำหรับ พี พี วันนี้นะเราก็ตีตีชนะหมดเลยนะฮะเราก็อาจจะอยู่ลีกเพชรสามนะฮะเพื่อที่จะเอาเพชรไปสุ่มนะครับไม่ได้สุ่มไม่ได้สุ่มรอบนี้นะฮะไม่ได้สุ่มรอบนี้รอบนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะปล่อยๆไปนะครับเพราะว่า เออรอบนี้ยังพอได้เนาะรอบนี้ยังแบบยังพอกลับมาได้อยู่ไงอ่าอย่างตัวเนี้ยก็ยังมีสิทธิ์กลับมาได้อยู่เนาะแต่ว่าคอลโบรอบต่อไปอาจจะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะแล้วก็ผมขออนุญาตโปรโมทแคนนะกิลนะครับผมนะอ่าซึ่งกิลก็ตามนี้ครับ ที เอ็น เอส ที นะครับผมนะอ่าแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็นี่ครับผมนะ ที ดับเบิลยู ที นะครับผมนะโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็กิลผมก็มีเพื่อนผมเข้าไปนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ มีแค่สี่คนเอง มีผมสองคนนะฮะ นี่กับนี่นะฮะ อ่า แล้วก็เพื่อนผมอีกสองคนนะ ซึ่งถามว่ากิลนี้มีอะไรพิเศษไหม กิลนี้ทำกติกาง่ายๆนะครับ คือช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ ก็คือช่วยเหลือคนที่แบบตีอยากจะได้เกียร์ใหม่ๆ แบบอยากจะได้เกียร์แบบเอามาใส่ตัวแบบเริ่มต้นอะไรพวกนี้เนาะ ก็สามารถเอ่อตีได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะช่วยตีให้ละกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ แล้วเจอกัน see you again เจอกันจ้า บายนะครับนะ